สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิกาเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวด้วยการกดติดตามนะครับ จังหวัดหนองคายจัดงานมหกรรมวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ วันที่ 16 ธันวาคมเวลา 9:30 น.ณ โรงฝึกพละศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายด้านข้างอนุสาวรีย์ปราบฮ่อหนองคายนางสาวสิริมาวัฒโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 ของจังหวัดหนองคาย นายมนตรีหมวกไสวปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายกล่าวว่าการจัดงานมหกรรมวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองคายได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวันสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ทางการกีฬาของประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ณ กรุงเทพมหานครทรงชนะเลิศได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทโอเคอีกทั้งยังเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรทางการกีฬาของจังหวัดหนองคายที่ได้ทำคุณประโยชน์และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองคายในด้านกีฬาเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในจังหวัดหนองคายได้ออกกำลังกายเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 ซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ชนิดกีฬาได้แก่วูดบอล เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล และฟุตบอลนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากนักกีฬาประเภทต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก
งานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานดังนี้
หน่วยงานที่ 5 สำนักงานท่องกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 เซียงไฮ้เกมปัจจุบันเป็นนักกีฬามวย ชนิดกีฬาลีลาศค่ะ ท่านผู้มีเกียรติท่านพี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านเนื่องจากวันนี้ท่านผู้การจังหวัด
เปิดอย่างเป็นทางการนะครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ
ตามประเพณีการเริ่มมวยผู้แสดงต้องเริ่มจากการจับเพลงลาประเวทเพื่อเป็น แต่ด้วยการต่อด้วยการถวายบังคม เป็นการแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ และก็ได้บารมีพระต่างๆซึ่ง
ปัจจุบันนี้นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนี้ถือว่ามีภัยอันตรายอยู่รอบตัวเลยทีเดียวนะครับดังนั้นการป้องกันตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ผู้หญิงควรที่จะมีนะครับ ตอนนี้กำลังต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ